เริ่มแล้วนะ โอเค อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะเป็นเพจปืนแบล้งค์กันนะครับผมอยู่กับผมแอดมินบูมนะฮะหรือแอดมินเพจปืนแบล้งค์กันสวยๆนะครับกับรอบวันที่สี่ สี่ สี่ สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็เป็นเดือนแต่งงานนะครับครบรอบนะครับแต่งงานของผมกับแอดมินมินนะฮะอ่ะเดือนนี้เดือนพิเศษนะฮะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมเรื่อยๆนะครับผม โอเควันนี้ก็รอบนี้ก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สามท่านนะครับผมมีสามท่านนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยตอนนี้ถูกตัวแล้วถูกตัวแล้วนะฮะ อี พี ที่แล้วไม่ถูกตัวนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเข้ามาดูความสวยงามของปืนใกล้ๆกันเลยนะฮะ ก็จะเป็นโครสหนึ่งร้อยปีนะครับของคูเซนะครับตัวนี้นะ สวยงามนะครับเป็นโครสหนึ่งร้อยปีนะครับขออนุญาตเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ผ้าแดงเช็ดนะครับผม อ่านี่เป็นผ้าแดงนะครับผ้าชามัวนะครับสวยงามนะครับผมสวยไหม คมไหมครับ เป็นโครหนึ่งร้อยปีประกับร่องมือกลับมาแล้วนะครับประกับร่องมือกลับมาแล้วนะครับประกับเต็มอันนี้ตัวห้านิ้วนะตัวห้านิ้วโครสหนึ่งร้อยปีนะครับของงานคูเซสวยงามนะครับผ้าผมจะเช็ดให้ตลอดนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นงานโครเมียมนะครับคูเซโครเมียมนะครับมันก็เลยต้อง เช็ดนะครับเพราะว่านิดหน่อยมันก็จะเป็นรอยนิ้วมือแล้วนะครับสวย นะครับผมพยายามถนอมปืนลูกค้าตลอดนะครับต้องเข้าใจผมด้วยนะ สังเกตสังเกตดูนะครับไม่ว่าผมจะรีวิวตัวไหนนะฮะประกับร่องมือสวยงามนะครับอ่ะ หนึ่งตัวนะครับของคุณสุพรรษา สบายนะฮะหรือคุณวิเชียนนะครับ ก็มีลูกแถมไปห้านัดแล้วก็ปอกเงินนะครับผม ปอกเงินนะครับอ่า แตกต่างกับปอกทองนะ โอเคปอกเงินห้าสิบนัดที่ลูกค้าสั่งซื้อนะครับอ่ะต่อไปก็เป็นลูกโม่นะครับหกนิ้วไวเปอร์นะครับผมหรือว่ารีวอลเวอร์นะครับผมเป็นสไตล์อเมริกันสมัยโบราณนะครับก็คือเหมือนสไตล์คาวบอยนั่นเองนะครับ ยิง Smith and Wesson เต็มตัวนะครับยิง โลโก้ Smith and Wesson เต็มตัวทั้งสองด้านนะครับผม ทั้งสองด้านนะครับเป็นเงินด้านนะตัวนี้เป็นหกนิ้วเงินด้านนะครับ Smith and Wesson แล้วก็ตอก Made in ยู เอส เอ ด้วยนะครับผมตอกให้แต่ว่าตรงนี้ยังยังคงคอเก้ามม อาร์ เค หรือว่าเก้าม พี เอ เค อยู่ นะครับ สามารถใส่ทั้งฝาจีบแล้วก็ตัวเก้ามม พี เอ เค ธรรมดานะครับแล้วก็ลูกค้าสั่งซื้อไปที่ผมให้ปลอกทองว่ามันดังดังนะครับมันดังแรงนะครับผมสำหรับลูกโม่นะสำหรับใส่ลูกโม่นะครับจะดังแรงแต่ถ้า magazine เหมาะเป็นตัวนี้ นะครับเรื่องหนักแก๊ปเขาจะใหญ่กว่านะครับมันเลยเผาไหม้ได้แรงกว่าแล้วก็เป็นกระสุนปลอกเงินของคุณวริศนะครับหรือน้องเอ็กของเรานั่นเองนะครับผมนะ โอเคก็นี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองรีวิวเรื่องระบบกันเลยกับลูกโม่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ลูกโม่ในกล่องก็จะมี โปรชัวสองใบนะครับแล้วก็ คู่มือนะครับผมสำคัญเลยนะคู่มือ นะครับผมแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับไม่มีแส้นะอืม อะแดปเตอร์ตรงรุ่นไหมเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ อะแดปเตอร์ตรงรุ่นนะฮะ อะแดปเตอร์ตรงรุ่นเลยนะครับผมนะ โปรชัวร์เนี่ยไม่ต้องไปใส่ใจมันนะครับบางทีก็มีแผ่นบางทีก็มีสองแผ่นนะครับมันแล้วแต่มันจะให้มานะครับโรงงานเขาจะให้มานั่นเองนะฮะนี่ของแถมนะครับผม
Okay. Yeah.
นะส่วนนี้ลูกลูกค้าซื้อนะครับห้าสิบนัดนะฮะของคุณบุญชัย มูลทานะฮะระบบลูกโม่ไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง ดูให้ดูเรื่อง การใส่ลูกก่อนนะครับผมเนี่ยเก้ามม พี เค ที่ลูกค้าสั่งไปนะครับใช้ได้แต่ว่าเวลาคัดปลอกจะคัดไม่ได้แต่เทออกได้นะครับผมเทก็ออกแล้วนะครับไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าลูกกระสุนมันค่อนข้างที่จะหาง่ายนะครับผมเลยให้เก้ามม พี เค ไป สามารถใช้และยิงได้นะครับอ๋อขอโทษนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมลืม ใส่ลูกแล้วลืมกลับข้อโม่ให้ดูนะครับว่ามันใส่กันได้นะฮะ มันแค่ต่างกันว่ามันไม่ใช่จานใหญ่นั่นเองนะครับผม นะฮะ นะครับผมอันนี้ต้องใช้ข้อมือแรงๆหน่อยนะครับผมอันนี้ผมสะบัดเบาไปนะครับผมคิดว่าจะเป็น นี่ประมาณนี้นะครับถ้าข้อมือสะบัดแรงๆหน่อยมันก็จะเข้าล็อกนะครับสามารถยิงได้เลยนะครับยิงได้เลยนะฮะแต่ผมขอไม่ยิงนะครับผมนะเดี๋ยวเสียงดังนะครับ นะฮะมีคุณครูอยู่ข้างบ้านด้วยนะครับเขาสอนนักเรียนอยู่ นะอ่ะ เดี๋ยวเราจะ มาลองดูเรื่องระบบกันนะครับสำหรับตัวนี้มีระบบ Double Action นะครับผมหนึ่ง สอง สามนะครับผมสามนะแล้วก็สี่ ห้านะครับผมนะห้าแล้วก็หกนะครับหกนัด สามสี่ห้าหกนะครับโม่หมุนทุกดอกระบบใช้งานได้ปกตินะครับ ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับนกสับได้ตลอดนะครับอ่ะต่อไปเป็นระบบ double single มั่งนะครับผมซิงเกิลคือนิ้วมือนะหนึ่ง โม่หมุนนะครับยิงได้สองโม่หมุนนะครับยิงได้ สามโม่หมุนนะครับยิงได้สี่ นะครับห้า หกนะครับทั้งหมดทั้งสองระบบคือโม่มันหมดแค่หกนัดนะครับก็ปกตินะครับ ห้า หกนะครับโอเคนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับโม่ก็มีแค่นี้นะครับให้ยนโฉมความสวยงามนะครับ สวยงามมากนะผมบอกเลย สวยงามมากๆนะครับให้ดู สวยจริงสวยจริงนะครับอ่ะ จบไปนะครับลูกโม่ของคุณบุญชัย มูลทานะครับหกนิ้วลูกค้าชอบเงินด้านนะครับต้องขออภัยด้วยรอบที่แล้ว มาผิดสีดำนะครับอ่ะ โอเคต่อไปเป็นพระเอกของเรา ครูเซโคหนึ่งร้อยปีห้านิ้วประกับเต็มร่องมือนะครับที่หายไปนานแล้วรอบนี้พิเศษตรงไหนนะว่าประกับเต็มร่องมือนี่พิเศษตรงกระดุมทองนะครับไม่มีนะครับรอบเก่าๆไม่มีนะครับประกับเต็มร่องมือแล้วเป็นกระดุมทองไม่มีนะครับยิงลายไม้เฉยว่าเป็นโครนะ เท่าที่จำได้นะครับ รอบนี้เป็นกระดุมทองเลยนะครับฝังกระดุมมาให้ทั้งสองด้านนะครับสวยงามนะครับตัดกับความเงินเงาของปืนได้ดีเลยนะครับตัดกับความเงินเงาของปืนได้ดีนะครับผม นะฮะจะเด่นได้ชัดเลยนะครับ เช็ดให้เรียบหมดนะผมบอกเลยเช็ดให้เรียบหมดเพราะว่าไม่อยากจะให้ของลูกค้าเป็นรอยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบเลยดีกว่าลูกค้าจะได้ไม่เป็นรอยมากของคุณสุพรรษานะครับอ่ะ ดูนะครับอ้าวผมไปโดน magazine ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผมลูกหมดสไลด์ค้างนะ ถอด magazine ออกมาได้เลยนะครับผมถอด magazine ออกมาได้เลยนะครับเสียงสไลด์นะครับ เพราะอยู่นะครับผมเดี๋ยวทดสอบลูกหมดสไลด์นี่นะครับถ้าไม่เราไม่กดปุ่มนะครับ magazine จะไม่ออกมา magazine ค่อนข้างฝึกจะเหมือนคล้ายๆ Glock สิบเก้านะครับผมนี่นะฮะ อ่ะ อ่ะ ผมไม่กด คือเวลาเราขึ้นอย่าไปกดหลังอ่อนนะครับผมถ้ากดหลังอ่อนสไลด์จะไม่ค้างนะครับสังเกตดูแล้วนะครับผมอ่ะ ถ้ามี magazine นะครับมือไปโดนหลังอ่อนนะ เนี่ยไม่ค้างนะครับผมต้องต้องปล่อยหลังอ่อนนะครับผมต้องปล่อยหลังอ่อนถึงจะค้างนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับอ่าเป็นที่ตัวนี้นะตัวนี้ถ้า ถ้าเราไปกดหลังอ่อนตอนเราขึ้นสไลด์แบบต่อให้มีแม็กนะครับไม่ค้างนะ อ่าผมไม่ลองกดนี่นะครับไม่กดหลังอ่อนนะครับเห็นไหม สไลด์ค้างได้ปกตินะครับ อย่าไปพลาดกดหลังอ่อนนะ กดหลังอ่อนมันจะทำให้ ระบบด้านในมัน ใช้งานกับตัวคันขวางสไลด์ไม่ได้อะเริ่มค้างแล้วโอเค โอเค รอบนี้อันนี้ไม่ค้างแน่นอนเพราะไม่มี magazine นะครับอ่ะ มาดูเรื่องระบบเลยนะครับระบบนะ เมื่อเราขึ้นนกไปแล้วนะครับเราไม่กดหลังอ่อนดูที่จะลั่นไกได้ไหมลั่นไกไม่ได้นะครับผม ลั่นไกไม่ได้เด็ดขาดนะครับนี่นะฮะ ขึ้น safe คู่ดูสิ อ่ากดหลังอ่อนลั่นไกได้ไหมลั่นไกไม่ได้นะครับผมเพราะเรามี safe คู่กันไว้อีกชั้นหนึ่งถ้าเราปรับ safe คู่ลงมานะครับผมกดหลังอ่อนสิ นี่เรียบร้อยนะครับนกสับทำงานทันทีนะครับดังแป๊กเลยนะครับผม ทุกครั้งที่ใส่ magazine ให้กดปุ่มนะครับผมไม่กดปุ่มมันไม่ใส่ใส่ไม่ได้นะ เนี่ยมันจะดันอยู่อย่างนี้นะครับผมอยากให้กดปุ่มนะเพื่อการการถนอม magazine ด้วยนะครับผมนะฮะอ่ะโอเคนะครับ อ่านี่นะครับถ้าเราไปโดนอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมนะฮะ อ่าเราจะต้อง เนี่ยถ้าผมไปกดอย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่ถ้าอย่างนี้ได้นะครับให้ดูนะให้ดูเนี่ยผมไม่ลองไงลองลองจะลองดูว่าถ้ากดหลังอ่อนแล้ว มันจะปีปฏิกิริยายังไงนะครับอ่าไม่กดหลังอ่อนนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับเห็นไหมถ้ามือไปโดนหลังอ่อนเรียบร้อยเลยนะครับนะฮะเราอย่าไปพลาดนะครับโดนหลังอ่อนนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ ทำให้ดูนะอ่ะมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันเลยนะครับหัวลั่นทิ้งก่อนนะครับอ่ะเพื่อความปลอดภัยนะเพราะตัวนี้ไม่มี double action นะ double single มีนะครับผม double single มีนะครับ นี่นะครับมีรถนกด้วยเหรอ มีนกสองชั้นด้วยเหรออ่ะ มีนกสองชั้นด้วยนะครับผม เฮ้ยเพิ่งเจอชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองนะครับ เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าเนี่ยมีนกสองชั้นนะครับตั้งแต่รีวิวมาหรือเป็นแค่ตัวนี้ ปกติไม่เคยเจอเนาะ
มันจะไม่ได้สังเกตมากกว่า
ไม่ได้สังเกตเนาะเออมีนกสองชั้นด้วยนี่นะครับผมทำงานได้ปกตินะครับเฮ้ยดูดิ เออ <laughs> เออผมเพิ่งรู้นะเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยมีนกสองชั้นนะครับเออ เออเว้ย <laughs> รู้ผมไปอยู่ไหนมานะครับเดี๋ยวมาลองคัดปอกกันนะครับ เออเว้ยแปลกๆนะครับผม หรือผมเนี่ยแหละแปลก <laughs> ขายปืนมาตั้งนานนะครับเพิ่งรู้นะครับว่านกหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งมีสองชั้นนะครับ เออเว้ยสวยสวยเท่เลย นี่นะครับแงกหนึ่งนะครับแล้วมาอีกแงกหนึ่ง มันจะคล้ายๆนี่ป่ะปืนหักลำอ่ะ <laughs> เออมันจะคล้ายๆปืนหักลำนะอ่ะมาลองดูการคัดปลอกสามนัดนะครับในหนึ่ง magazine กดปุ่มทุกครั้งที่เราใส่ magazine นะครับอ่ะ เรามาลองดูนะครับหนึ่งนะครับผมสองนะครับผมสามนะครับลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับผมแล้วก็ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับอย่างนี้นะฮะเสียงสไลด์เพราะนะครับผมอ่ะ นกขึ้นไว้แล้วนะครับผม ไม่กดหลังอ่อน นะครับไม่กดหลังอ่อนนะลั่นไกไม่ได้นกขึ้นไว้แล้วขึ้น safe คู่นะครับกดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับผมลั่นไกไม่ได้นะ นี่นะครับผมให้ดูชัดๆกดหลังอ่อนเออกด safe คู่ลงมากดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับผม นะฮะก็สวยงามนะครับก่อนจะเก็บนะครับขอเช็ดอีกทีหนึ่ง ดูนะครับผมถนอมปืนลูกค้าขนาดไหน ถนอมมากนะครับเป็นรอยนิดเดียวก็ไม่อยากให้เป็นนะครับไม่อยากให้เป็นคราบนะฮะโอเค ก็ ผมก็เพิ่งรู้อะไรเยอะๆวันนี้นะว่าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งตัวนี้ที่เป็นประกับ ตัวร่องมือเต็มเนี่ยเออมันมี นกสองชั้นนะครับผมมีนกสองขยักนั่นเอง แล้วก็ถ้ากดหลังอ่อนเวลาเราขึ้นสไลด์ก็จะไม่ค้างนะครับผมไปกดไว้อะมันจะไม่ค้างแต่ถ้าเราไม่ไม่กดหลังอ่อนเดินสไลด์มันถึงจะค้างนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีผลในการยิงด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ นะฮะเออก็แปลกดีนะครับมาสองตัวนะมาสองตัวเองนะครับผมผมตัวนี้โค้ดหนึ่งร้อยปีร่องเต็มมือนะครับมาแค่สองนะครับต้องด่วนนะครับวันนี้ไปหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งนะฮะ โอเคก็รอบวันที่สี่พฤศจิกายนพฤศจิกายนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะก็จบแล้วนะครับขอไปลิ้นพันแล้วนะ โอเคนะฮะก็จบลงแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสินค้านะครับให้ add ไอ ดี ไลน์มา ไอ ดี นี้นะครับผมโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับผมโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับอยากให้ฟังได้ยินชัดๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยนะครับเนี่ยจะได้มาดู ล็อตใหม่ๆตัวใหม่ๆแล้วก็ระบบใหม่ๆซึ่งผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่ามันมีแบบนี้แบบนี้ด้วยนะฮะก็เรียนรู้กันไปด้วยพร้อมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวทำการแพ็คส่งในรอบวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอเค ก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมนะ ของคุณวริศนะครับ ปอกเงินนะครับผมเป็นกระสุนปอกเงินหนึ่งกล่องนะฮะ ของคุณบุญชัยมูลทานะฮะ เป็นลูกโม่ หก นิ้วไวเปอร์นะครับ สีเงินด้านพร้อมลูก ห้าสิบหก นัดนะฮะ แล้วก็ของคุณสุพรรณษาหรือของคุณวิเชียนนะครับ ก็จะเป็นคูเซหนึ่งร้อยปี ห้า นิ้วนะครับ ประกับเต็มร่องมือนะครับ พร้อมลูก ห้าสิบห้า นัดนะครับ ปอกเงินหนึ่งกล่องนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เป็นรอบจัดส่งวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่สนับสนุนและ อุดหนุนเพจเรามาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ระบบใหม่ๆตามไปกับแอดมินนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ